หลังมันออกง่ายอยู่แล้วครับ
แต่ว่าเทคนิคตัวนี้ถือว่าง่ายมากๆนะครับ บ่ว่าจะเป็นหนู หนูพันธุ์ หนูเลี้ยง หนูธรรมชาติก็คือกันเนาะ แม่น แล้วก็ลูบเลยนะครับ บ่ได้ดึงนะครับ แค่ลูบๆ ลูบๆ สิ่งก็ออกนะครับ อ่ะ พี่น้องนะครับ เดี๋ยวพามาเบิ่งเทคนิคดีๆจากพรานนี้นะครับ เอามาฝากนะครับ การถอนขนหนู สูตรง่ายๆนะครับ สูตรบ้านๆคือเก่าคือเดิมนะครับ หลายคนก็อาจจะเบิ่งบ่ทัน แต่เดี๋ยวเบิ่งกันใหม่นะครับ เริ่มจากน้ำก่อนเนาะ อันนี้เนาะ น้ำนี่จังใด
น้ำก่อนเดือดครับ อย่าให้มันเดือดนี่ครับ ฟดแบบเป็นเม็ดน้อยๆนะครับ
เป็นเม็ดน้อยๆ คือนี่นะครับ เอาชัดๆเลยนะครับ นี่คือกำลังเป็นเม็ดฟดๆนะครับ น้อยๆนะครับ ประมาณสัก 70% 80% เนาะ
แม่นครับ
อย่าให้เดือดนะครับ อย่าให้ฟดแห้งนะครับ กำลังเป็นเม็ดนะครับ
เอาลอกเบิ่ง เอาหางจุ่มเบิ่งก่อนนะครับ หาง ขาหน้า ขาหลังครับ
ก่อนอื่นพรานนี้จะถอนหางก่อนนะครับ ลอกหาง ลอกขา ขาหน้า ขาหลังนะครับ ก่อนนะครับ ก่อนจะจุ่มลงนะครับ ถอนก็คือกันนะครับ
เห็นบ่ครับ
ถอนเพื่อมันจะถอนง่ายเนาะ จะบ่ได้มาเล็มทีหลังนะครับ อันนี้กรณีหนูสดนะครับ หนูสดนี่จะถอนง่ายเป็นพิเศษนะครับ แต่ถ้าหนูข้ามคืน หนูบ่ค่อยสดนี่ก็จะถอนยากขึ้นนิดนึงเนาะ อันนี้
แม่นครับผม
แต่ว่าถ้าเป็นหนูสดนี่ก็จะง่ายนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือจุ่มเลยบ่ครับนี่
แม่นครับผม
จุ่มนี่เฮากะบ่จักนาที
เฮาก็กะเอาครับ ตัวใหญ่ตัวน้อยครับ ตัวน้อยก็จุ่มเอาขึ้นไว้เนี่ย ตัวใหญ่ก็เบิ่ง
หรือว่าเฮามีวิธีเช็คแบบใดบ่ ถ้าบ่นับนาที
เอาขึ้นมาดึงมันก็ได้ครับ นี่ แม่นครับ ดึงเบิ่งก็ได้ครับ นี่นะครับ
โอ้ ทางสีคือผ่านนะครับ
แม่น ลูบเลยครับ เอาท้องก่อนนะครับ
ขั้นตอนต่อไปก็คือลูบเลยนะครับ บ่ได้ใช้คำว่าถอนนะครับ ถือว่าลูบไปเลยเนาะครับอันนี้
แม่นครับ ลูบเลยครับ
เดี๋ยว อันนี้ปิดไฟหน่อยนิดนึง
ปิดเลย นี่นะครับ
ได้ ท่านี้เพิ่นก็จะเน้นถอนหม่องมันยากก่อนเนาะ
แม่นครับ
หม่องมันยากที่สุดในการถอนขนหนูคือหยังครับ
ท้องครับ
หม่องท้อง หม่องท้องเนาะครับเนาะ
แม่นครับ ถ้าหลังก็บ่มีปัญหานะครับ คือว่าอย่าให้ท้องมันด้านนะครับ เอาท้องก่อน
ส่วนที่มันถอนยากนะครับ บางเทื่อเฮาถอนท้องก่อนนะครับ เฮาก็บ่ได้จุ่มหลายรอบนะครับ แฮ่งจุ่มหลายรอบนี่แฮ่งลกยากเนาะ
แม่นครับ
มันถอนยาก
หลังมันออกง่ายอยู่แล้วครับ
แต่ว่าเทคนิคตัวนี้ถือว่าง่ายมากๆนะครับ บ่ว่าจะเป็นหนู หนูพันธุ์ หนูเลี้ยง หนูธรรมชาติก็คือกันเนาะ
แม่น
อันนี้
แม่นครับ
แฮ่งสดแฮ่งถอนง่าย เนี่ย แต่เทคนิคที่สำคัญก็คือน้ำนะครับ น้ำนี่ห้ามเดือดเป็นเด็ดขาดนะครับ แต่ว่าแล้วแต่สูตรบางคนเนาะ บางคนก็ใส่เดือดไปเลย แต่ว่าเอาสูตรง่ายๆของพรานนี่นะครับ เพิ่นก็จะน้ำประมาณ 70-80% นะครับ พอเป็นเม็ดนะครับ พอกำลังขึ้นฟองนะครับ แล้วก็ลูบเลยนะครับ บ่ได้ดึงนะครับ แค่ลูบๆๆๆ สิ่งก็ออกนะครับ เทคนิคนี้ก็ถือว่าก็ใช้กันสักพักหนึ่งแล้วนะครับ ก็ใช้กันมาตั้งแต่ใดแต่ไรนะครับ ถือว่าดีสะอาดสะอ้านขาวดีนะครับ ถ้าเป็นหนูใหญ่รุ่น 4 ขีดไปหา 8 ขีดไปหาโลหนึ่งก็จะถอนง่ายนะครับ เพราะว่าหนังจะหนาเนาะ
แม่นครับ
ถ้าตัวน้อยๆก็จะหนา หนังก็จะบางๆเนี่ย ก็จะถอนยากเนี่ยนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นหนูสดก็จะง่ายเลยนะครับ เกลี้ยงเป็นแน่นขาวจนพูนนะครับ นี่ขนาดว่าได้ลนไฟนะครับ นี่นะ
เรียบเขานะ
เนาะ นี่ครับ นี่พี่น้อง ออกหมดนะครับ
สำหรับผู้มากินหัวนะครับ
เดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยวให้พรานนี่เพิ่นลนไฟให้มึงนะครับ เดี๋ยวลนหนังตึงขึ้นมาให้งามพี่น้อง นี่นะครับ เทคนิคดีๆเอามาฝากจากพรานนี่นะครับ เดี๋ยวไปมึงขั้นตอนการลนนะครับ
ลกเกลี้ยงแล้วเขาก็บ่ได้เฮ็ดหยังหลายครับ เพราะว่ามันอันนั้นแล้ว ถ้ามีแก๊สก็สิดีนะครับ แล้วก็ลนเต้าหู
อันนี้เฮาลนใส่ขี้ไฟแดงๆสีได้ป่ะครับ
แม่นครับ เพราะว่ามันบ่ได้มีหยังหลายนะครับ เฮาลนเก็บได้ขนแบบว่า อันนั้น เพราะว่าส่วนหลายมันจะเบิดแล้วนะครับ
ขั้นตอนนี้นะครับ ลนสูตรนี้ก็ถือว่าดีนะ มันหอมนะครับ บางคนก็ว่าสกปรกนะครับ บ่ได้สกปรกนะครับ
เดี๋ยวจะล้างให้เบิ่งนะครับ
เฮาก็ไปล้างก็งามนะครับ เหลืองงามนะครับ สูตรนี้หอมนะครับ ถือว่ามันจะติดไหม้ติดหนังตึงๆเนี่ยนิดนึงนะครับ
แม่นครับ
บางเทื่อขนที่ว่าเฮาถอนบ่หมดจังซี่นะครับ อาจจะมีเหลือนิดๆหน่อยๆนะครับ ถือไปจังซี่มันก็จะกินไปเลยนะครับ งามนะครับ
ปกติเกลี้ยงได้ถอนแล้วนะครับ
ถือว่านี่ถอนง่ายเนาะ บ่มีขนซ้อนนะครับ บ่มีขนรุ่น 2 รุ่น 3 นะครับ ครับ ถือว่าง่ายนะครับ ตัวนี้นะครับ หนูบางช่วงบางรุ่นนะครับ มีรุ่น 2 รุ่น 3 หางนะครับ ขนนะครับ ถอนยากนะครับ ถอนยาก ตัวนี้ถือว่าถอนง่าย งามนะครับ
ก็จะบ่มีเลยนะครับขน เพราะมันเกลี้ยงแล้วนะครับ เพราะว่าต้องไปลนให้มันไหม้ครับนะครับ
ลนให้มันหนัง
แม่นครับ ตึงๆ อันนี้ขน นะครับ มันเป็นแค่ขนติดอันนั้นซื่อๆ เพราะมันไหม้เบิดแล้วนะครับ
นะ สวยงาม
เกลี้ยงนะครับ สะอาด
เทคนิคถอนขนลนหนูดีๆ จากพรานนี่มาฝาก
อันนี้เราก็เอาตึงๆ เพราะมันตึงๆนะครับ
นะ ฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามกดแชร์นะครับ เพื่อเป็นประโยชน์ให้พรานใหม่ๆที่กำลังหัดถอนขนนะครับ ปึ๊บ สวยงาม